ส่วนมาคลุกเคล้าผสมกันแบบนี้ครับ คลุกเคล้า หอมมากครับท่านผู้ชม หอมกากกาแฟ เอามาคลุกเคล้าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับคลุกเคล้าแบบนี้นะให้มันเข้ากันแบบนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาทำปุ๋ยหมักกากกาแฟ วัตถุดิบที่จะทำวันนี้นะครับก็จะมี ปุ๋ยหมักขี้วัวของผมนะครับวันนี้ผมใช้ปุ๋ยหมักขี้วัวนะครับในอัตรา3ส่วน มีกากกาแฟ1ส่วนแล้วก็ตรงกลางนี่ก็จะเป็น เปลือกไข่นะเปลือกไข่บด สำหรับเปลือกไข่บดนะครับท่านผู้ชมมี5ฟอง10ฟอง20ฟอง30ฟองใส่ได้หมดนะครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะครับวันนี้ผมมีอยู่20ฟอง ผมก็เอามาตำนะให้มันละเอียดก็ได้แค่นี้ก็ ใส่แค่นี้ครับ ทีนี้วิธีทำไม่ยากครับท่านผู้ชมครับเราก็เอาทั้ง3ส่วนเนี่ยมาผสมกัน แบบนี้ครับ เอาทั้ง3ส่วนมาคลุกเคล้าผสมกันแบบนี้ครับ คลุกเคล้า หอมมากครับท่านผู้ชม หอมกากกาแฟ เอามาคลุกเคล้าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับคลุกเคล้าแบบนี้นะให้มันเข้ากันแบบนี้ นะปุ๋ยหมักที่อันไหนที่เราเป็นก้อนก้อนเราก็เอามือมาบี้บี้หรือขยำให้มันแตกนะครับ เอามาขยำแบบนี้เอามาผสมกันแบบนี้ครับท่านผู้ชม นะ อยากให้ท่านผู้ชมมาอยู่ใกล้ๆครับ ปุ๋ยหมักผมหอมมากครับหอมกาแฟสด นะครับ อยากทานกาแฟขึ้นมาเลยครับมาเจอกินกาแฟกากกาแฟแบบนี้นะครับ สำหรับกากกาแฟนะครับผมก็ ไปขอ แม่ค้าในที่ทำงานผมนะครับเขาขายกาแฟสดกันอยู่เราก็ไปอุดหนุนเป็นประจำ นะครับวันละแก้ววันละแก้วก็เลยขอเข้ามาเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักกากกาแฟนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมแบบนี้ครับ นะทำแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับประโยชน์ของปุ๋ยหมัก กากกาแฟนะครับ นอกจากที่เราจะได้ ริมรสชาติกาแฟที่หอมกลุ่น นะครับกากกาแฟปุ๋ยเอามาที่เรามาทำปุ๋ยหมักอันนี้ก็มีประโยชน์นะครับมันก็จะมีพวก ธาตุไนโตรเจนสูงนะครับมีพวกโพแทสเซียมนะฟอสฟอรัสสังกะสีและพวกแมงกานีส ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชจะช่วยในการเจริญเติบโตของพืชผักต่างๆที่เราปลูกนะครับ นอกจากนั้นเมื่อเราไปใส่ในแปลงผักก็ดีกระถางอะไรต่างๆที่เราปลูกพืชผักหรือดอกไม้ก็ดีเนี่ยก็จะช่วยให้ดินร่วนซุย นะเมื่อดินร่วนซุยก็จะทำให้พืชรากของพืชหาอาหารได้ดีขึ้นก็จะช่วยให้พืชเจริญเติบโตนะครับ ในตัวปุ๋ยหมักกากกาแฟตัวนี้นะครับนอกจากประโยชน์ที่ผมกล่าวมาแล้วก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการกำจัดหรือป้องกันศัตรูพืชนะมแมลงอะไรต่างๆที่จะเข้ามารบกวนในแปลงผักของเรารบกวนในกระถางผักของเราที่สำคัญก็ ช่วยขับไล่หรือป้องกันพวกหอยทากต่างๆที่จะเข้ามากัดกินพืชผักของเรานะครับสำหรับท่านผู้ชมหลายท่านนะครับที่เจอปัญหาเรื่องของรากเน่าต้นเฉา ก็เอาปุ๋ยหมักตัวนี้ครับ ไปผสมดินปลูกนะครับไปผสมดินปลูกนะครับก็จะสามารถช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของ รากเน่าต้นเฉา ได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้อัตราการใช้นะครับอัตราการใช้ นะครับถ้าเราจะใช้โรงแปลงผักใส่แปลงผักพืชผักของเราก็ใช้ในอัตรา 1 ตารางเมตรต่อ1กิโล นะครับ1ตารางเมตรต่อ1กิโล ถ้าท่านผู้ชมจะใส่พืชผักในกระถางนะครับอันนี้ก็ต้องดูพื้นผิวของภาชนะถ้าเป็นภาชนะใหญ่แบบเนี้ยก็คง จะตักใส่ประมาณก็คงจะใส่สัก 2-3 กำมือ ถ้าเป็นภาชนะหรือเป็นกระถางเล็กๆก็ควรจะใส่ช้อนหรือ2ช้อน3ช้อนอันนี้ขึ้นอยู่ที่ภาชนะปลูกของท่านนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะเอาไปผสมดินปลูกเราผสมเป็นปุ๋ยหมักแบบนี้แล้วไปผสมดินปลูกอีกทีหนึ่ง ก็ให้ใช้ในอัตรา3 ต่อ 1หมายความว่าดิน3ส่วน ปุ๋ยหมักนี่1ส่วนนะครับก็จะช่วย ดินปลูกของท่านเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับปลูกพืชผักอะไรก็งามนะครับวันนี้ผมก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักกากกาแฟ รวมไปถึงในเรื่องของประโยชน์และการนำไปใช้และอัตราการใช้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ไปให้พี่ๆน้องๆของเราเพื่อ เป็นวิทยาทานให้ท่านอื่นได้รับรู้รับทราบและรับชมนะครับเข้ามารับชมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ก็ช่วยกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง เพื่อไว้เตือน สำหรับการลงคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ